นี่จ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าบอนไซสวยๆนะ อะไรมันจะสวยปานนี้ พ่อจ๋าแม่จ๋าบอนไซดู ไม้กิ่งเดียวเอามาทำบอนไซได้อะดูจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ อันนี้ร้านลุงบันเทิงนะ บันเทิงพันไม้ลพบุรีอะ ราคาแรงหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะวันนี้เจ้าของไม่มาร้านจ้ะยายพินมาผิดวันเนาะ ถ้าใครต้องการบอนไซนะมาได้เลยจ้า สวยจริงอะ เนี่ยนะ อุ้ยทำได้ไงเนี่ย ราคาแรงหรือเปล่ายายพินไม่แน่ใจนะอันนี้นะต้องบอกก่อนว่าราคาแรงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ทักหาลุงได้เลย มีแต่บอนไซสวยๆจ้ะ บอนไซแฝนก็มีนะ <laughs> หมักผัวหมักเมีย อันนี้เพชรเจ็ดสีใช่ไหมคล้ายๆเพชรเป็นสีหรือเพชรประภัสสรไม่รู้ไม่แน่ใจชื่อ แล้วอันนี้อะไรล่ะเนี่ย เหมือน ไม้โบราณไม่บอกชื่อหรอกเพราะไม่รู้จัก และอันนี้ส้มมงคล ส้มมงคล ส้มมงคลนี่กินได้ทั้งเปลือกมั้งจำไม่ได้เจ้าของไม่อยู่เลยอธิบายไม่ถูกเนาะ แล้วอันนี้สน ไม้นอก สวยมาก จับบอนไซสวยๆเลย พ่อจ๋าแม่จ๋ามาได้เลยนะ ใครอยากได้บอนไซสวยๆมาได้เลยร้านลุงบันเทิงเนี่ย มีแต่สวยๆ ราคาไม่แรงนะวันนั้นถามแกอยู่แกบอกว่าเริ่มต้นที่300แต่300นี่คือกระถางไหนไม่รู้นะ เห็นไหมบอนไซหม่อน อันนี้ทับทิม โอ้ยสน สน ถ้าเรามีบอนไซแบบนี้เราซื้อตุ๊กตามาติดมันคืองามแท้เนาะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะไม้ลุงสวนลุงอะ ลุงยังไม่มาจ้ะ ลุงยังไม่มานี่บุษราคำงามๆและใครว่าบุษราคำหลุดแล้วมันจะไม่ด่างดูเนี่ยโอ้ชมพู สวยมาก ไม้ร้านลุงเยอะมากเลยนะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย แต่ตอนนี้ลุงยังไม่มานี่แหละ ซื้อปลาท่องโกมารอลุงกับป้ายังไม่มากันสักทีเดี๋ยวกินปลาท่องโกตัวหนึ่งก่อนนะ ป้ากับลุงยังไม่กลับลูกกินปลาท่องโกก่อนนะ หิวข้าวแล้วไม่ได้กินข้าวมา ของลุงต่อติดละ สวยมากเลยนะ ไม้ลุงมีแต่สวยๆจะเข้ากันมาได้เลยเนี่ยยายพินมานั่งรอเจ้าของร้านอยู่ เอ้า แล้วอีนี่อะไรอ่ะ วาสนามันมีหลายอย่าง แล้วอีนี้ไอ้นี่นะ ที่ยายพินบอกอะ มรดกโลกจะมีใบยาวแล้วก็ใบสั้น ใบกลมนี่ใบกลมนะ และนี้ใบยาว สวยมาก อันนี้วาสนา อันนี้วิกตอเรีย แล้วอันนี้ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ มันมีหลายชื่อจ้ะ อันนี้เขาเรียกซากชวนชม เห็นไหม บรรยากาศร่มเย็นมากเลยนะ ตลาดหลังสวนสัตว์ไม่จำเป็นต้องมาวันเสาร์อาทิตย์นะ ไม่จำเป็นต้องมาแต่วันอาทิตย์ เขามีทุกวันจ้ะ อันนี้ติดแล้ว ตะมุตะมิ สวยๆทั้งนั้นเลย เขามีขายกันทุกอย่างนะ ทั้งดินทั้ง อุปกรณ์กระถาง ไม้ผลไม้ดอกไม้ใบอ่ะ ไม้ผลก็มีทุกอย่างจ้ะ ไม้ดอกไม้ใบมีทั้งนั้นจ้ะ แล้วดูไอ้นี้ โอ้ดูนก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  ดูตัวผู้ตัวผู้จะเล็กกว่าตัวเมีย ดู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  โอ้ยมีหวงมีหึงเหรอหรือลูกมัน มีแต่สวยๆ